กัปตันสเปโร่ เรือแบล็คเพิร์ลเป็นของท่านแล้ว
โอเคผมวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ผมในช่อง Home Sick กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ครับแล้วก็ไปอยู่กันในเกม Pirate Code กันแล้วผมพอเล่น One Piece ไปก็นึกถึงเกมนี้เลยนะผมเป็นเกมโจรสลัดนะครับผมนะเป็นเกมขับ โจมตีเรือฝ่ายตรงข้ามนะครับผมในรูปแบบของเรือโจรสลัดนะครับผมพอเล่น One Piece ก็นึกถึงเกมนี้เลยนะครับก็เลย มาโหลดมาเมื่อคืนนะก็ลองเล่นดูแล้วครับก็สนุกใช้ได้เลยครับผมเกมนี้นะเป็นเกมเก่าที่เปิดมานานแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเขาจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเคครับวันนี้นะก็จะเอา เจ้าเรือลำนี้ไปนะผมนี่นะเป็นเรือสีดำนี่นะครับ เออ Obsidian นะครับผมเรือดำนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวก็ไปลุยกันแล้วผมนะนี่นะ นี่ไปแบบเดียวเลยโอเคไป มาครับผมมาอีก5วินะ ไปครับ เตรียมตัว
Go five!
โก้ ไปเลยเพื่อน skill ของเจ้าเรือลำนี้ผมก็จะเป็นการปล่อย missile เป็น2ชุดนะครับผมนะ นู่น นี่นะนี่ยิงไป นี่อีกชุดหนึ่งนะ ปล่อยไปเลยนะครับ โดนไหมโดนไหม โดนไหม โดนโดน โอ้ยโดนครับโดนโดนโดน เราสามารถ ใช้ปืนใหญ่ยิงได้ครับผมนี่นะ
ลงแบล็คเพิร์ลเรือสุด love ของมันลงไปก้นทะเลเลย
โอ้ยเกือบตาย ปล่อยไปเลย มา ไปครับยึดเกาะครับอุ้ยจะจิ๋วไม่ตาย โอเคเพื่อนจัดการไป เรียบร้อยไปแล้วมีใกล้ๆอยู่ ตูมแตก ตูมเรียบร้อย เกาะนี้ต้องเป็นของข้า อย่ามายุ่ง ลาดเพื่อนไปนะลาดเพื่อนอุ้ย แล้วก็มี skill นี่ด้วยนะ นี่นะมันจะทำการปล่อย น้ำแข็งออกไปนะครับแช่แข็งศัตรูนะ นี่ปล่อยน้ำแข็งออกไป เรียบร้อยแช่แข็ง บวกบวกบวก ยิงข้าง เอาไปซ้ายไปกิน โอ้โหวืด กลับลำเรือก่อนยิง โดนน้ำแข็งไป มาแล้วมิสไซล์ดาวแล้ว ยิงปืนใหญ่ไป เพื่อน วันนี้ตายแล้วเรียบร้อยไอ้ลำนั้นตายไปแล้ว โอเค เอามา แล้วก็ปล่อยมิสไซล์คืนไป แข่งไป ยิง โอ้โห เอื้อโอ้ย โดน ตายอ้าวเรียบร้อย มา มีเกมแรกมันก็ต้องมีเกม2นะ
Three, 2, 1, go five!
ไปครับผมเดินเรือนะ นู่นนะครับเกาะเราอยู่นู่นนะ ไป เราจะอ้อมมาทางนี้นะครับผม เราจะยิงแบบระยะไกลนะ ให้ 3-4 ลำเข้าไปตรงนู้นนะเดี๋ยวเราก็จะแยกมาตรงนี้คนเดียวแล้วครับ มันจะได้ไม่นัวกันนะ เปิดก่อนเลย โอเค เราจะแอบซุ่มโจมตีนะครับผม ไป โดนไหมโดนไหม โอ้โห นิดเดียวยิงไหม
Awesome kill.
โดน โอ้ยนู่นนู่นไงนู่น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  โอ้ยโดน โดนไม่โดน มานี่ ยิงผมบอกโอ้ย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 จุกจุกจุกกันนี่โอ้โห อุ้ย มีคนใช้เรือแบบเดียวผมเลย ยิงไปดิยิงไป เอาไม่ตายไปชุดนึง เพื่อนยิง
กัปตัน ยิงได้ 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 ยิงได้
แตกไปแล้วได้หนึ่งลำครับ มาครับผม อย่าไปย่องนะอุ้ยอุ้ย ตรงนี้ป่ะ โอ้ติดเพื่อนติดเพื่อน เพื่อนโดนแช่แข็ง ตายไปก่อนนะ มาครับ โอเคครับผมตอนนี้ฝั่งผมก็ยึดไปแล้วนะ 65% นะครับ อุ้ยอะไรวะ ไปยิงไป ลมยิง แช่แข็ง ยิงค้านโอ้โหเท่ อ้าวโดนแช่เลยทีนี้ นี่ใกล้ๆ อุ้ยโดนเลยโดนแช่ มา เนื้อจะตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้ว นี่ไง เข้าไป เข้าไปอีก โดนไป ยังไงไอ้ลำนี้โหระเบิดไปแล้วครับเรียบร้อยครับผม ทำไมเพื่อนแต่ละคนมันใกล้จะตายทั้งนั้นเลยวะ มีผมเลือดเต็มอยู่คนเดียวเลย <laughs> โอเคครับผมชนะไปนะ โอเคผมวันนี้นะครับต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้การทำคลิปผมต่อไปนะครับผมซึ่งคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับ